ลูกไม่สบายที่ไร คนเป็นพ่อแม่ก็ไม่สบายใจตามไปด้วย อยากรู้ ห้า วิธีแก้ปัญหาทารกป่วยบ่อย ต้องดูคลิปนี้เลย และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนี้เลยนะคะ เด็กเล็กป่วยง่ายเป็นเรื่องปกติ แต่แม่ๆรู้ไหม ลูกน้อยอาจป่วยน้อยลงได้ ถ้าทำตาม ห้า ข้อนี้ ข้อ หนึ่ง ให้ลูกกินนมแม่ น้ำนมแม่เหมือนวัคซีนหยดแรก เพราะนมแม่เสริมสร้างภูมิต้านทาน มีการทำงานแบบซินไบโอติก ช่วยให้จุลินทรีย์สุขภาพในระบบทางเดินอาหารเติบโตได้ดี ยับยั้งการเติบโตของจุลินทรีย์ก่อโรค ป้องกันการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคภูมิแพ้ และยังมี ดี เอช เอ อีกด้วย หากเป็นไปได้การให้ลูกน้อยกินนมแม่ได้นานที่สุดก็จะดีค่ะ สอง ให้ลูกกินผักและผลไม้ หลัง หก เดือน อย่าลืมเสริมภูมิคุ้มกันจากอาหารที่ทาน ด้วยผักผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามิน
Okay.
เช่น มะเขือเทศ แครอท ผักโขม ตำลึง บรอกโคลี กีวี เมลอน ส้ม มะละกอ มะม่วงสุก แอปเปิ้ล สตรอเบอรี่ ให้ลูกทานทุกมื้อ เพื่อเสริมสร้างความเคยชินในการทานผัก นอกจากจะได้รับสารอาหารครบถ้วนแล้ว การทานกากใยจะช่วยให้ย่อยง่าย ดีต่อสุขภาพโดยรวมของลูกค่ะ สาม ให้ลูกนอนหลับเพียงพอ การนอนหลับอย่างเพียงพอและหลับสนิทนั้น สำคัญต่อการพัฒนาร่างกายและสมอง เมื่อหลับสนิท ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเอง สี่ ให้ลูกออกกำลังกาย อย่ารอจนลูกโตค่อยให้ออกกำลังกายนะคะ เพราะการออกกำลังกายจะช่วยให้ร่างกายและภูมิคุ้มกันร่างกายแข็งแรง ไม่ป่วยง่าย ไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหักโหมหรือจริงจัง อาจเป็นการเดินเล่น วิ่งเล่น วิ่งเหยาะ วันละ สามสิบ นาทีค่ะ ห้า ต้องมีสุขอนามัยที่ดี ทั้งร่างกายและสภาพแวดล้อม คุณพ่อคุณแม่ควรดูแลรักษาความสะอาด ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อถูพื้น เช็ดล้างทำความสะอาดเสื้อผ้าและอุปกรณ์ของใช้ อุปกรณ์ทานอาหารอย่างสม่ำเสมอ เพราะบางครั้งเชื้อโรคหรือสาเหตุภูมิแพ้ก็มาจากของใช้รอบตัวของลูกค่ะ ห้า ข้อนี้เป็นพื้นฐานสำคัญที่จะช่วยให้ลูกมีภูมิคุ้มกันที่ดี ให้สุขภาพดีควบคู่ไปกับการเสริมสร้างพัฒนาการในแต่ละวันนั่นเองค่ะคุณแม่ ให้ลูกเติบโตสดใสต้องใส่ใจให้ครบทุกส่วน ไม่อยากพลาดความรู้ใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe ช่องเด็กทารก Everything เอาไว้นะคะคุณแม่